ตอนนี้อยู่ที่อัลมาตี้นะคะ ประเทศคาซัคสถานเนาะแดดแรงมาก เรามาลอง transfer ที่นี่นะคะ เป็นเวลา 20 ชั่วโมงนะ ก็คือมาถึงเมื่อเช้าประมาณตี 4ครึ่ง ก็ซื้อแพ็กเกจ stop over holiday ของสายการบินแอร์อัสตานา19 ดอลลาร์ ก็มีรถมารับมาทิ้งที่โรงแรมนะคะ Holiday Inn แล้วขึ้นเครื่องอีกทีก็ตี 1แต่เขาจะมารับตอน4ทุ่มตอนนี้กำลังหาที่แลกเงินอยู่ และก็ไม่มีเน็ตใช้นะ ถ่ายคลิปเก็บไว้ก่อน นี่มีหิมะลงด้วยนะ
เราจะเริ่มเดินทางจากโรงแรม Holiday Inn Almaty นะคะ โดยรถเมล์สาย 12 ค่ะ จะถึงสกีรีสอร์ทเลยนะคะ ส่วนการเชื่อมต่อสายรถเมล์นะคะเพื่อนๆสามารถค้นหาได้จาก Google Map เลยค่ะ ราคา 150 เชงเก้ต่อคนค่ะ
ถึงสกีรีสอร์ทที่อัลมาตี้แล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปขึ้นสกีลิฟต์กันเนาะ มาเจอวันสุดท้ายวันที่ long transfer นะคะ เสียใจมาก แนะนำนะ มาเที่ยวคาซัคคนพร้อมที่จะช่วยเหลือเรา ไม่ต้องแบบพะวงกระเป๋าว่าจะโดนกระชากหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ วิวข้างหลังนะคะ คนที่ลานสกีวันนี้นะคะ เดี๋ยวไปซื้อ ticket กันก่อนเนาะ อยู่บนสกีลิฟต์นะคะ วิวข้างหลังคือดีมาก เรากำลังจะขึ้นไปที่ชั้นหนึ่งนะ ค่าบัตรสกีลิฟต์ประมาณ 450 บาทไทย 5,500 เชงเก้นะคะ วิวสวยมาก ถึงชั้นแรกแล้วนะคะ บรรยากาศ คนมาเล่นสกีเยอะมาก เปิดเพลงด้วย เปิดเพลงให้เราเต้นมันอะไรอย่างงี้ อันนี้เป็นชั้นแรกนะคะ มีร้านอาหาร มีเด็กๆเล่น snow tubing นะคะ อันนี้เป็น snowboard ฟินมากอ่ะ มาฟินมาเอาวันสุดท้าย สวยจริงๆ คาซัคสถานนะคะ แนะนำให้แวะไปนะ ขนาดอันนี้ประมาณ 17 ธันวาเออ เป็นที่พักทานข้าวนะคะ มีร้าน แต่เราเห็นเขานั่งกินข้างนอกกันนะ เขาก็ไม่หนาวกันนะ แล้ววิวอย่างเงี้ยตลอดทางอะ <laughs> นี่มีผู้ชายโบกมือให้ด้วยนะ สวยที่สุดในเอเชียแล้วค่ะ อยากเล่นบ้างอ่ะ ได้ปะ ไปเล่นในเกมเมื่อกี้มานะคะ เอ้ย ได้ด้วย เลือกรสพีชมานะ เขาให้คนต่างชาติเล่นด้วยนะ ทุกชั้นนะคะ ทุกชั้นนะคะจะมีร้านอาหารนะ ร้านอาหารร้านกาแฟนะคะ พร้อมคนเปิดเพลงติดติดเนี่ย แล้วก็สามารถเต้นได้นะ เขาไม่ด่าหรอก เธอมันสวยมาก สวยแบบตะโกนเลยอะสวยแบบอยากกรี๊ดออกมาแต่ไม่มีเสียงแล้ว นี่หิมะ ขาวโพลนเลย หนาวมาก คือค่า ropeway นะคะ 450 แต่มันคุ้มมากอะถูกนะถือว่าถูกเพราะเราเลือกซื้อแบบ 3 ชั้นไง นี่แต่เราอยากนั่งแบบเนี้ยแต่เราต้องเล่นสกีหรือสโนว์บอร์ดมันถึงจะนั่งได้เฮ้ยดีมาก ดีมาก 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 แนะนำเลยนะคะ ประเทศคาซัคสถานนะคะ เมืองอัลมาตี้ค่ะ นี่อันนี้คือคนนะคะ คนที่เล่นสโนว์บอร์ด and ski นะคะมาดูเขาลูกเบ้อเร่อตรงนี้ เดี๋ยวลองขึ้นไปชั้น 3ดีกว่า
Закрывается. Просим вас пройти на посадку.
Dear visitors of the Shymbulak Mountain Resort, the gondola road is closing now. Please proceed to boarding.
Құрметті Шымбұлақ тау шаңғы курортының қонақтары, гондолды жол жабылады. Отырғызуға өтулеріңізді сұраймыз.
Құрметті курорт қонақтары,
ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 3 ชั้นสูงสุดแล้วนะคะ
Уважаемые гости курорта,
หนาวมาก
посадка в кабины осуществляется по 8 пассажиров.
ทุกคนทุก คน สุดเลยอะตรงเนี้ย
Dear visitors of the resort, cable car boarding is carried out in the amount of 8 passengers.
ตอนนี้นะคะกำลังลงจากสกีรีสอร์ทนะ แล้วก็มีคนคาซักอะเขามาส่งอะดีมากเลย
หลังจากลงจากสกีรีสอร์ทมาแล้วนะคะ คนคือเยอะมากแล้วก็แบบ เออ หารถกลับไม่ได้แน่ๆนะคะ ก็เจอครอบครัวชาวคาซัคเนี่ย เขาขับรถมาส่งถึงโรงแรมเลยเขาใจดีมากเลยนะคะ คอนโดเขาอะอยู่ข้างๆโรงแรมเรานั่นแหละอ่ะเขาก็บอกมากับเราได้นี่ใจดีมาก
อายาน่ารักมาก เธอฉันอยากไปเลี้ยงที่บ้านอะ มาลอง noodle ที่คาซัคนะคะ ราคาก็คือคูณประมาณ 0.08 เนาะนี่ เดี๋ยวเราจะเลือกแบบนี้นะ เราจะเลือกอันนี้แล้วก็อันนี้อย่างละชิ้น มาชิมกันนะคะ
มีมาทางไหนวะทำไมมาเร็วจัง
เป็น noodle นะ เราว่าน่าจะใส่หม่าล่า มีเหลืองกับหม่าล่าจ้าเอ้ย ชิมซุปแล้วมันโอเคอยู่นะ อันนี้เป็นเนื้อนะคะ เพราะคนที่นี่อ่ะเขาเป็นมุสลิมกัน ไม่มีหมูแน่นอน เป็นเนื้อ โอเค มาชิมดีกว่า
มีเด็กในทุกๆที่เลย
เส้นทำสดเลยนะ เขากำลังฟาดเลยแรงมาก
ไม่ได้ยินเสียง เอ้ย
ก็เหมือนเส้นแบบราเมนอุด้งอะไรเงี้ยแต่เส้นเล็กกว่า แล้วก็น้ำก็เผ็ดๆก็คือหม่าล่านั่นแหละ
บะหมี่จีน คนนี้เขาพยายามที่จะปีนขึ้นไป
อาหารจีนนะคะ ใช่เลย เนื้อ อร่อยอ่ะ ถือว่าอร่อยนะ จากการที่ไม่ได้กินแบบเส้นอ่ะ กินได้ อาหารที่นี่กินได้ เมนูเนี้ยกินได้ มาลองชาไข่มุกของคาซัคนะคะที่นี่สั่งแบบ cold นะ มันมี hot กับ cold แก้วนี้นะคะ 1,300 เทงเก้นะคะ ประมาณ 100 บาท
เราก็ถึงเวลากลับไทยแล้วนะคะ
ดอกไม้ค่ะนะเราเห็น
20 ชั่วโมงในประเทศคาซัคสถานนะคะ แล้วเจอกันใหม่อีกครั้งตอนได้ตั๋วโปนะคะ
ที่ผ่านตมออกมาเขาถือดอกไม้ด้วย ราคาประมาณ 1,900 ได้อยู่นะ ราคาในสนามบิน ใครจะเอามาให้สามีให้แฟนนะคะ ซื้อตรงนี้ได้